คือการออกมาเป่านกหวีดเนี่ย มันมีจำนวนประชาชนเป็นล้านคนนะครับ ทุกคนเป็นกปปส.เปล่าครับ
เป็นหรือเปล่าครับ
เป็นหรือเปล่า
ผมไม่ได้เป่าครับ ตอนที่คุณกรณ์เป็นสสครั้งล่าสุดเนี่ยครับก็เป็นคนหนึ่งที่ได้โหวตให้คุณประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
มาถึงตอนนี้เนี่ยคิดว่าถ้าให้กลับไปโหวตอีกเนี่ย โหวตเหมือนเดิมไหมฮะ
<laughs>
คุณกรณ์คิดว่าตั้งแต่ตั้งพรรคมาเนี่ยครับสิ่งที่กล้าที่สุดเลย ของพรรคหรือว่าของตัวคุณกรณ์เนี่ยคือเรื่องอะไรฮะ แล้วทำไมคุณกรณ์จะต้องไปยกเลิกเลยทำไมไม่เก็บไอ้เจ้าไอ้สิ่งที่อาจจะเรียกว่า blacklist เนี่ยนะฮะในเครื่องหมายคำพูดเนี่ยไว้ด้วย
จริงๆครับผมไม่ได้ยกเลิกเครดิตบูโร
แล้วก็ใช้ scoring ไปด้วย
ครับถามว่าผมพอใจไหมกับการทำงานของคุณประยุทธ์ก็คำตอบชัดเจนนะครับ
ถ้างั้นผ่าน ครับ
ผมกำลังแข่งกับท่านอยู่ จริงๆสำหรับท่านเนี่ยน่าจะพอแล้ว
การลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์นี่เป็นการตัดสินใจที่ผิดหรือถูก ทราบมาว่าคุณกรณ์เนี่ยเชียร์ฟุตบอลทีมลีดส์ยูไนเต็ดใช่ไหมฮะเขาก็บอกว่ามีทีมใหญ่ๆตั้งเยอะแยะอะไรเงี้ยฮะทำไมคุณกรณ์มาเชียร์ทีมเล็ก
เชียร์ไม่ขึ้นก็ต้องคอยแช่ง
ถ้าเป็นนักเตะอยู่ในลีดส์เนี่ยอยากจะเปลี่ยนทีมไหมฮะ